หน้าตาเขา อ่า ให้พี่ท่านพี่ชมเบิ่งคักๆเอาหน่อยเอาใหญ่เลยค่ะ ของโปรดของเลยค่ะ ของโปรดเขาเลยค่ะ เบิ่งหน้าตาเขาเป็นยังสีค่ะพี่น้องค่ะ บ้านพี่น้องมีบ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ที่เขามารับชมจักบ่อนี่หูจักบ่อค่ะ ต้นบ่อ นั่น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  สอบสอบสอบแห้งค่ะ พี่น้องค่ะ สอบค่ะ ของโปรดเขาการกินของเขา เสียบคักค่ะพี่น้องค่ะ เสียบคักเสียบคักเสียบคัก ทานให้อร่อยนะคะเบิ่งหน้าตาเขา อ่า ให้พี่ท่านพี่ชมเบิ่งคักๆกันจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอจบสำนีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบายก่อนจ้า เอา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  เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอากันจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอจบสำนีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบายก่อนจ้า จักบ่อนี่หูจักบ่อค่ะ ต้นบ่อ นั่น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  สอบสอบสอบแห้งค่ะ พี่น้องค่ะ สอบค่ะ ของโปรดเขาเลย ไม่ยอมหายเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ไม่ยอมหายเลยค่ะ จักบ่อนี่หูจักบ่อค่ะ ต้นบ่อ นั่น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  สอบสอบสอบแห้งค่ะ พี่น้องค่ะ สอบค่ะ ของโปรดเขาสดใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวจะไปรอเพิ่นค่ะ เดี๋ยวจะไปรอเพิ่น น้องน้อย ออกมาทางนี้ ออกมาทางนี้ คอยเบิ่งด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ เนี่ย น้องทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ที่เขามารับชม ถ้าถ้าถ้าดึงดึงออกนี้จะดึงไว้เด้อค่ะ พี่น้อง มา มาขอมั่งขอมั่งขอมั่ง ขอ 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 น้องชื่อน้องหน่อยอ่ะน้องหน่อยน้องหน่อยน้องหน่อยแต่น้องชื่อน้องหน่อย เมืองท่ากินเขาค่ะ พี่น้องค่ะ อืมไม่ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องค่ะ สุดสุดเด็ดค่ะ สุดเด็ดเอามาหล่อค่ะ ต้นอีหยังค่ะ พี่น้องค่ะหอบค่ะ คงจะแสบเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เมืองหน้าตาเขา อ่า ให้พี่ท่านพี่ชมเบิ่งคักๆน้องชื่อน้องหน่อยอ่ะน้องหน่อยน้องหน่อยน้องหน่อยแต่น้องชื่อน้องหน่อย เมืองท่ากินเขาค่ะ พี่น้องค่ะ อืมเสียบคักเสียบคักเสียบคัก เสียบคักเสียบเนี่ยค่ะ พี่น้อง หันทิศหันทิศหันทิศก่อนค่ะ อืม ไม่ยอมหายเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ไม่ยอมหายเลยค่ะไม่ เอาละค่ะพี่น้องค่ะ สุดสุดเด็ดค่ะ สุดเด็ดเอามาหล่อค่ะ ต้นอีหยังค่ะพี่น้องค่ะหุ่นกันจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอจบสำนีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบายก่อนจ้า ออกมา ออกมา ออกมาเร็ว อ่าน่าน่าน่าค่ะพี่น้อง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 ค่ะ ออกมาออกมาทางนี้ ถ้าถ้าถ้าดึงดึงออกนี้จะดึงไว้เด้อค่ะ พี่น้อง มามาขอมั่งขอมั่งขอมั่ง ขอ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  เอาหน่อยเอาใหญ่เลยค่ะ ของโปรดของสดจักบอนี่หูจักบอค่ะ ต้นบอ นั่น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  สอบสอบสอบแห้งค่ะ พี่น้องค่ะ สอบค่ะ ของโปรดเขาน้องชื่อหน่องหน่อยอ่ะน้องหน่อยน้องหน่อยน้องหน่อยก็น้องชื่อหน่องหน่อยเมืองท่ากินเขาค่ะ พี่น้องค่ะ อืมกันจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอจบสำนีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบายก่อนจ้า พี่น้องมาเบิ่ง มาส้มมาส้มควบนาหักน้ำกันค่ะพี่น้อง อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมน้องหน่อย อืม ออกมาออกมาอยากได้ก็ออกมา <laughs> รีบโดดออกมาเลยค่ะ พี่น้องคะเอามาล่อแล้วค่ะ ออกค่ะ คงจะแสบเขาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อืมเอาหน่อยเอาใหญ่เลยค่ะ ของโปรดของสดออกมาออกมาอยากได้ก็ออกมา รีบโดดออกมาเลยค่ะ พี่น้องคะเอามาล่อแล้วค่ะ กันจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอจบสำนีเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบายก่อนจ้า เอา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  เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอา ถ้าถ้าถ้าดึงดึงออกนี้จะดึงไว้เด้อค่ะ พี่น้อง มามาขอมั่งขอมั่งขอมั่ง ขอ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 ไม่เอา เอาละค่ะพี่น้องค่ะ สุดสุดเด็ดค่ะ สุดเด็ดเอามาหล่อค่ะ ต้นอีหยังค่ะ พี่น้องค่ะสดใหม่ๆค่ะเดี๋ยวจะไปรอเพิ่นค่ะเดี๋ยวจะไปรอเพิ่น น้องน้อยออกมาทางนี้ ออกมาทางนี้ คอยเบิ่งด้วยค่ะ พี่น้องค่ะเนี่ย น้องสันให้อร่อยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะที่เขามารับชมค่ะพี่น้องมาเบิ่ง มาส้มมาส้มควบหนาหักน้ำกันค่ะพี่น้อง อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมน้องหน่อย อืม เลยค่ะของโปรดเขาเลยค่ะ เบิ่งหน้าตาเขาเป็นยังสีค่ะพี่น้องค่ะบ้านพี่น้องมีบ่ค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะออกมาออกมาอยากได้ก็ออกมา <laughs> รีบโดดออกมาเลยค่ะพี่น้องค่ะเอามาล่อแล้วค่ะ อ่ะรีบกินรีบกินรีบกินเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเขาจะมาเอาอีกนะเดี๋ยวเพื่อนก็จะมาเอาค่ะพี่น้องค่ะเอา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  เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอา สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้จะพาพี่น้องมาชมชมชมอันนี้ค่ะ นี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ถอนมาสตันให้อร่อยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะที่เขามารับชม บ้านพี่น้องเคยมีบ่ค่ะบ้านพี่น้องเคยมีบ่ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ากัญชาแมวค่ะพี่น้อยออกมา ออกมา ออกมาเร็ว อ่าน่าน่าน่าค่ะพี่น้อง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 ค่ะ ออกมาออกมาทางนี้น้องชื่อน้องหน่อยอ่ะน้องหน่อยน้องหน่อยน้องหน่อยกับน้องชื่อน้องหน่อย เมืองไทยจริงเขาค่ะพี่น้องค่ะ อืมตันให้อร่อยนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องค่ะที่เขามารับชมเอาหน่อยเอาใหญ่เลยค่ะ ของโปรดของสมเสียบคักเสียบคักเสียบคัก เสียบคักเสียบเนี่ยค่ะพี่น้อง หันทิศหันทิศหันทิศก่อนค่ะ อืม ถ้าถ้าถ้าดึงดึงออกนี้จะดึงไหวเด้อค่ะพี่น้อง มามาขอมั่งขอมั่งขอมั่ง ขอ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  สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้จะพาพี่น้องมาชมชมชมอันนี้ค่ะ นี่นี่นี่ค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ถอนมาสุจักบ่อนี่หูจักบ่อค่ะ ต้นบ่อ นั่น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  สอบสอบสอบแห้งค่ะพี่น้องค่ะสอบค่ะ ของโปรดเขา บ้านพี่น้องเคยมีบ่ค่ะบ้านพี่น้องเคยมีบ่ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ากัญชาแมวค่ะพี่น้อยออกมา ออกมา มาเร็ว อ่าน่าน่าน่าค่ะพี่น้อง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 ค่ะ ออกมาออกมาทางนี้น้องชื่อหน่องหน่อยอ่ะน้องหน่อยน้องหน่อยน้องหน่อยแต่น้องชื่อหน่องหน่อย เมืองไทยจริงเขาค่ะพี่น้องค่ะ อืมเอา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  เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอา บ้านพี่น้องเคยมีบ่ค่ะบ้านพี่น้องเคยมีบ่ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ากัญชาแมวค่ะคือจักบอนี่คือจักบอค่ะ ต้นบอ นั่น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  สอบสอบสอบแห้งค่ะพี่น้องค่ะสอบค่ะ ของโปรดเขา เสียบคักเสียบคักเสียบคัก เสียบคักเสียบเนี่ยค่ะพี่น้อง หันทิศหันทิศหันทิศก่อนค่ะ อืมไม่ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องค่ะ สุดสุดเด็ดค่ะสุดเด็ดเอามาหล่อค่ะ ต้นอีหยังค่ะพี่น้องค่ะเอาหน่อยเอาใหญ่เลยค่ะ <laughs> ของโปรดของสดสดใหม่ๆค่ะเดี๋ยวจะไปรอเพิ่นค่ะเดี๋ยวจะไปรอเพิ่น น้องน้อยออกมาทางนี้ ออกมาทางนี้ คอยเบิ่งด้วยค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย น้องไม่ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องค่ะ สุดสุดเด็ดค่ะสุดเด็ดเอามาหล่อค่ะ ต้น